แคนยอนนะคะ ของตุรกี แต่เริ่มปวดฉี่แล้ว ไม่มีห้องน้ำนะคะ ไม่เอา คุณหมอขึ้นไปทำไมเนาะ คุณพระช่วย
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka J ค่ะ วันนี้เจกับคุณหมอก็จะพาเพื่อนๆออกไปเที่ยวกันอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวกันสองคนนะคะ เราจะมี the gang ซึ่งก็เป็นเพื่อนๆของคุณหมอนั่นเองนะ ที่ทำงานด้วยกันที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ครั้งนี้ไปกันหลายคนเลยค่ะ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าทริปครั้งนี้นะคะ เราจะไปสถานที่เที่ยวที่หวาดเสียวมากๆ หวาดเสียวแบบไหนนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ คือเราจะไปเที่ยวแคนยอนของตุรกีกันนะคะ เรียกว่า unseen มากๆเลย นอกจากจะมีความหวาดเสียวให้ชมแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังสวยงามมากๆด้วยนะ ธรรมชาติของตุรกีก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ ไปชมกันเลยว่า J and the Gang จะรอดหรือไม่รอดในทริปนี้ค่ะ
มาแคนยอนนะคะ ของตุรกีสดมากๆ
Wow, your camera is
Camera, yes.
cool.
So cool, right? <laughs> Small,
What kind of camera is it?
small size. It's D J I.
Oh, D J I, I know that stuff.
D J I, yes. Oh. นี่เป็นเหมือนซอกหินถ้ำๆเข้าไปนะคะ
Ha? Görünmüyor.
Фотографировать, а потом же это тоже поставишь на себя сейчас.
Не сейчас.
Tabii ki. Çektim.
นี่เหมือนมีหินกั้นอยู่นะคะ ก็ทางแคบๆ เป็นเส้นทางที่เราเดิน
Hangi örnekte biraz daha Solda kal, solda kal. Solda gitsin. Evet. Ne kadar uzunluk daha var? on dakikada çıkar. Böyle çok anlamlı değil.
Ne ya, bisiklet yolu yok mu?
İşte aslında. ตอนนี้เหนื่อยมาก ตรงนี้นะถ้าเกิดแบบไม่มีรถก็มาไม่ได้นะ
Mehmet, yol buradan devam ediyor bak.
โอ้โห จุดที่เราต้องไปคือตรงนู้นทุกคนเห็นไหม จากตรงนี้นะ คุณพระช่วย ไหวไหม
Перевод, знаешь, что такое джехеннем?
А.
Это ад.
А?
Ад.
А что такое ад?
Рай и есть против ад.
А. А.
Я чуть-чуть поздно сказал.
Поздно.
İzlemez demese. Ben bir, bir tek ben zannediyordum.
Diyorum ya, et yemeyen hariç herkes gitmiş.
สวยมากเลยทุกคนมันเป็นซอกหินนะ แต่เริ่มปวดฉี่แล้ว ไม่มีห้องน้ำนะคะ เมื่อกี้เพื่อนเข้าป่าไปหนึ่งคน เมื่อกี้เพื่อนเราเข้าป่าไปหนึ่งคนแล้ว เราอาจจะเป็นคนที่สอง ยังไงดีปวดฉี่ มีแต่หินภูเขาก็มีแต่หิน โอ้ปะ เป็นแคนยอนของเขานะคะ คือแบบเป็นเหมือนภูเขาหิน เราก็เดินตามซอกเขา สวยมากๆเลย <laughs> คาซี่ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คุณหมอหลายๆคนขึ้นไปข้างบนแล้วนะ เหลือกันอยู่สามคนนะคะ ตรงนี้ คือเส้นทางมันโหดมากเลยอะ มันเป็นแบบหินหิน เป็นหินหินขึ้นไป ไม่มีขอบทางนะคะ และบางจุดคือพื้นที่มันเล็กอะ แล้วมันสูงนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เจก็ไม่กล้าขึ้นไปนะ ส่งคุณหมอขึ้นไป เป็นตัวแทนนะคะ ก็เหลือ อ่า เหลือเพื่อนๆอยู่สองคน แล้วก็มีเจคนหนึ่งค่ะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูมันโหด เนี่ยเห็นไหมตรงนู้นอะ ตรงนู้นคือมันแบบเส้นทางมันเล็กแล้วมันชันมากนะคะ คือถ้าลื่นตกมาก็คือ ก็คือพัง ไม่เอา คุณหมอขึ้นไปทำไมเนาะ How dangerous is it? Oh. Korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
<laughs> Korkuyorum.
Bravo!
ขึ้นไปแล้วหนึ่งคนนะคะคุณหมอ
Aslında da hani burası yükseklik gibi değil yani. Burası bildiğin
Biz izlerken zaten çok gerildik bizim için de.
adrenalin tavan yapıyor yani.
Ekstra.
Şimdi ben nasıl inecekler oradan? Buranın bir inişi çok fazla. Şurada şu indikleri yer var. Возможно, они падают, но они не падают, то есть когда там себя волнуют, за них волнуются, они такое место, которое я только только держу и
คนตอนนี้เรา นั่งรอเพื่อนนะคะ คือเส้นทางมันน่ากลัวมากๆเลยอ่ะ เพื่อนแบบไปถึงสุดสุดด้านบนเลยนะทุกคนเห็นด้านบนไหม ด้านบน แล้วคือคุณหมอกลับมานะคะบอกว่ามันชันมันมันไม่ได้ชันอันตรายแต่ว่า มันสูงอะแล้วมันไม่มีที่จับนะคะ ก็ถือว่าอันตรายเนี่ยแต่ละคนเวลาลงมาคือ เสียวกันไปเป็นแถบ นี่คือแก๊งเพื่อนเรา แก๊งเพื่อนเรานั่งรอเพื่อนกันอยู่ <laughs> นั่งไปก็เมาไป เฮฮาปาร์ตี้สุดฤทธิ์เลย เหลือเพื่อนเราสามคนนะคะ ยังไม่ลงมา เสียงมาแล้ว
Baksana kayalar. Yani ne, ne, onu diyorum ben de. Ben de onu fark ettim, inerken sıkıntı olacak, oradan döndüm. Orası zaten sıkıntı. Oradan.
นี่เพื่อนทำมาให้นะคะนี่ เขามีปิกนิก Can Can I film this one?
Şundan alın. Bardak var mı?
เพื่อนทำมา คือตอนนี้ทุกคน ของกินเต็มเลยค่ะ
Az vegan bir şeyler yiyin, hayvan öldürmeyin ya.
Teşekkürler.
Aldım aldım.
Benim bardağım vardı. Bardak şey yapma.
Kahveli var burada. Çok güzel kahveli.
Yo var, bayağı fazla var.
Ha öyle mi? Tamam.
Tüm yemekler Asya'da, Asya'ya almaya
Çikolatalı ve kahveli.
Cafe mi? This one? Which one with coffee?
Kokain. Çak.
Soğuk gibi değil mi kola?
Ah, coffee.
Çöp değil miydi o? Kokain mi?
Cafe? ทุกคนคะเราออกมาแล้วนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่ไม่จำเป็นต้องมานะคะ ไม่มาก็ไม่ผิด <laughs> โอ้ย คือเพิ่งคุณหมอเพิ่งมาแปลให้ฟังว่าชื่อที่นี่นะคะ ชื่อเหมือนเป็น เป็นแบบแคนยอนแห่งนรกนะคะ ก็ สมชื่อ เพราะว่าเส้นทางมันไม่ดีเลยค่ะ มันเป็นหินทั้งนั้นอะสามารถลื่นได้ เสี่ยงอันตรายตลอดเวลานะคะ เฮ้ย ขนาดลงทางเดินธรรมดาเองเสียวเลย <laughs> นี่นะทุกคน ไม่มาก็ไม่ผิดนะคะ ไม่ต้องมานะ เรามาให้แล้ว <laughs> คุณพระช่วย คือเอาจริงๆก็ไม่มีใครมา มีรถเราสองคันนะ แต่คือบรรยากาศมันก็ ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เป็นยอดของตุรกี